มาแก้วแล้วเบิ่ง แน่
ลีสิข้าวแล้วลี
เดี๋ยวก็ ว่าชุก
<laughs> แม่ไปต้มเขา คือเอื่อยเอาลูกอู้น้องก็เอาลูก ยากยากเนาะ
ใหญ่ปะ อ้าวอัน
เขานอนนั่นเขานอนนอนน่ะผู้ชายอีนุ่นน่ะมาคึบ
อาลี ลี เฮือนเฮือนพ่อเฮือนแม่อยู่อยู่ไกลบ่
จ้ะคอยบ่ฮู้
นี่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 ขึ้นอีหยาเอ้ย
สบายดีมาพบกับบ่าวสุขสันต์Travel เนาะพี่น้องเนาะใน อี พี นี้จะเป็นการร่วมกันระหว่างสาวลีและน้องสาวก็คือสาวติ๊กเนาะพี่น้องเนาะและก็ชมวิถีชีวิตการเป็นอยู่อยู่เฮือนชาวเผ่าตองเหลืองพี่น้องหลังจากที่ว่าเพิ่นย้ายลงมาอยู่ใกล้ๆกับบ้านเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนหลังนี้จะมีทั้งหมดนี่หลายคนอยู่เนาะพี่น้องมีทางพ่อจันเนาะลุงจันแล้วก็แม่เฒ่ามีแล้วก็ไอ้วาดพร้อมด้วยบ่าวนูนสาวติ๊กแล้วก็ลูกชายพี่น้องส่วนเฮือนสาวลีนั้นจะอยู่ห่างจากนี้กับบ่ไกลเนาะอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โดย
ว่าอยู่ท้าว่าไอ้นำเฮ็ดเฮียนนำละมามาอยู่
เออ
อืม
คอยสร้าง
อ่าอันนี้เขาบอกทางชื่อลมติพ่อหัน ลมพ่อหันมามักนี้อยู่ก็อยู่อันบ่มักนี้บ่ได้อยู่ก็อีบุใต้ บ่อยู่ไปอยู่บันเชียง เชียนเชียนบันเชียงน่ะ สบายบันเชียง
โอ้ อันอ้ายอันอ้ายบุญนำมา มันไกล
ไก่
อือว่าบ่รอบ่รอไปหื้อมันไกล
อย่านำกลางนะเนาะยันเขาตามกันอย่าง ตก
อยู่นี่ แล้วเอื้อยอันอ้ายชายหันบอกว่าอยู่นี้ เอื้อยก็มาเด้เด้
นั่นน่ะน้องที่เอาที่ลูก
เอื้อยเฮ็ดเวียกแล้วก็จ้างมัน เฮ็ดมัน เฮ็ดชวนมักแตง อันอ้ายมามาอยู่ฮีอ้ายฟันอยู่ฮีหมด แล้วก็ฟันอยู่หุ่นหมด
ที่บอ
เซ็กมันเลยเนี่ย เซ็กมันแล้วก็ผู้ชายผู้งัด แล้วผู้หญิงผู้บก เชิดเก็บเชิดที่เป่าหันไปค่ายอยู่อันเขาเฮ็ดนา
นะคือเขาบันเชียงเขาบอกว่า อันมีผัวมีลูกมีเมียเนาะ
อือ
ผัวผู้งัดเมียผู้บอกนะเขาบอกที่
อย่างนี้ ค่อยเฮ็ดคือคืออันนี้คือเอื้อยเฮ็ดใช้ยากคืออันเอียว คนผู้เดียวบ่ได้เสียยาเสียยาอันนี้ก็เสียยาหันแล้วก็ไปเสียยาลุ่มหัน แล้วกลับมามาอยู่คือเก่าอีกนะ ฮัลโหล
ลบเบิ่งน้อง เอาเบี้ยยัง
เนี่ย เบียยังสองลังเบียน่ะ
กระกระป๋อง
แกเจียกะละกระป๋อง จะฮอดอยู่เช้าน้องน้องชาย เด้อ
ทำแบบนี้เยี่ยม
เบียมัดเด้อเด้ นู่น
นี่นุ่น ชุบยา
เบียมัดเชีย
เบี้ยหมด
เนาะ
เดี๋ยวปากเนื้อเบี้ยหมด
เนาะ ก็คือวิถีชีวิตเพิ่นเนาะเดี๋ยวประสบมาจะภาพกันวิถีชีวิตเอื้อยน้องร่วมกันพี่น้องเด้ อันนี้คือแม่เฒ่ามี
อันนี้ลูกมาฮู้ นี่นะ
ไกลเนาะขี่รถมามืดมือเลย
คนนอนเอื้อยนอนมัดมือมัดเว้นบ่ฮอดซ้ำ เอื้อยไปซุมื้อซุมื้อ
เมื่อคืน
อันนี้ อันนี้ฮู้
แม่
ไกล
จัก
อยู่ไกลขี่รถไปมื้อหนึงจังฮอด มืดมือเลยหากะมาเทื่อเท่านี้
เอออันนี้ก็บ่เห็น
แน่อันนี้ก็กำลังเห็น
เออหากะ
กำลังเห็น
อืมกำลังเห็นอยู่บ้านหัน
เห็น
เดี๋ยว ไปหันนี่เห็นแล้วเห็นบันเทิงเนาะ
ปอโทน้องมีผู้เบาหมด อีแม่ก็อยู่หันอีแม่น่ะผู้เบาอีแม่อยู่หัน จากนั้นก็ผู้เบาอีแม่ก็สิมามายาม ผู้เบาอีแม่ อีแม่อันน้องอันน้องอันคือบุญนำหั่นแหละ อันนี้เป็นอาย บุญน้องน้องหมด
อืม
คือนี่คันเลยแม่น้อง เอาคัน ไว้ นี่คันเป็นกว่าหนัง เขาบ่มักแล้วเขาทิ้งเขาไปเอาผู้บ่าวเมื่อเครียด
ว่าจังเลย
น้องหนูมูนละ หนู แล้วก็
ยอกไล่นั่นพัวมักแฮก ว่าอันหนึงพัว
แคทก็ทิ่ม ไปเอาผัวเมื่อเอา ยี
เด้
่
เด้เด้เด้แม่ย่าก็อยู่นี่เนาะแม่ย่าก็อยู่นี่
แม่ย่าอันนี้ อันนี้หลานอันนี้แม่ย่า
เออ
อันนี้น้องอันนี้เอื้อย
เออ
เอาขี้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 
เอื้อยพวกคานเอื้อยบ่อ้าวเดี๋ยวนี้ไปตัดทิ้งใจ
บ่ต้องว่าเหอะ บ่ต้องว่าเหอะเนาะหนู
เอื้อยไปซอกเอาพวกไม้
โอ้ยยิดแม่
พวกผู้เฮ็ด้
เอ ย
พวกผู้งับ
แคทแม่น่ะเนอะ แคทแม่ก็บินไปเขาอยู่เฮิง บักอันเนี้ยอีบุญรอดเนี่ย ดอกมากแก้ว จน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  นี่อันเดียว
ใช่
ดูบักมัน
เอ อออกมาแก้วแล้วเบิ่ง น่าสำนีหนึ่ง
อันเอียว มาแขว
สำนีหนึ่งมันนึงก็ได้ย่างแล้วเออเออ
เออ ไม่ไปต้มข้าวเลย
อันนี้ผู้มันก็ ผู้มันเฮ็ด
กูมันก็เอาเดี๋ยวเอา
เอื้อย
ลมบอกรู้ลมบอกว่าว่ะมักน้องบ่
<laughs> มักเนาะสาวลีมักกันเนาะ
อืม มักเลย
มักแหละ
อืมมักแล้ว
มือคำนอนนำกันได้บ่ มือคำนี่เจ้านอนนำกันได้บ่
มันนอนน้ำลูกอันลูกชาย
พี่ชาย
อืม
เอามือคำเนี่ยอีเจ้าอีนอนนำกันได้บ่
เออ
เออ
เอื้อยนอนพูด ตู้เก่าหันเอื้อยนอนคนเดียว เออ
แหม่น้องคุณลม
เราลมนำเนาะเราลมนำ บุญรอดลมนำ
อ่ะจับอุ้มน้อง
เข้าชิกแล้ว
บ่
อืม ดูนะแม่ อ่ะเปิดอ่ะ
เปิดคู่ป่วยเปิดบ่เป็น
กระบิดกันนั่นก็
บ่เป็น
เฮ้ยมันจะเป็น
เจ็บ
พี่น้อง บุญรอดกับแม่เพิ่นเนาะแม่ติ๊กเพิ่น
เออมียุงกัด นี่คือสาวกับผู้เพกงวน อ่ะลูกเน่าลูกแม่นุ่งโซ่กัน ปานนี้เน่า
ลีสิข้าวแล้วลี
ยังก็ บ่ชุกเข้าบ่ชุกเกลือ
วันศุกร์เนาะ
หนาวปัน
ถ้ามื้อแลงนี่นอนผู้เดียว
อืมเคยนอนพุ่นนอนพุ่น
เออเฮือนบ่อนเนี่ยเฮากายเมื่อกี้เนาะโดย ถ้าปกติแล้วไปไสๆไปจ้างว่ะจ้างเฮ็ดจ้างเฮ็ดเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ
อายบ่ได้นอนมองเช้าตี
<laughs> บ่ได้เนาะ <laughs>
ยันเป็นยัง เอ้
นางอีก็เต็ม
เจ้เนาะ อันเขามาฮับอืม มาฮับที่ใกล้แล้ว จับไป
เจเน่เต้เขาโทรไปหนึ่งโทรน่ะทำบังดู
ฮัลโหล เจ้าฮอดเลย
ได้ว่ะว่ามาให้ว่ะ เออว่า
เรียกต้อง
เออ
ลูกลูกมันกินเนี่ยมันนึกกินมันก่อน
อ่ะเพลงนี้สติ๊กฮ้องว่ะ <laughs>
น้องสาว พวกเพลงอันคนละกลางแม่ยังง่วนดี คนละกลางแม่เงียนบ่รู้
คนหน้ากลาง
ลูก กินหนึ่ง
อายจักเบิ่ง
อืม
กับจัก จังเขา ใจ
โทรมาหาอายยามใด
ดอก กับไอ้ดีไปคนบ้าน
นางเบิงผู้บ่าวกังทิ้ง โทรมาหาน้องยามใด
ไอ้จักเธอ โคตรแม
ถึงปี่นี้ติ๊กกะหาย
ไอ้จักแม่ กับยายสาวลอยสาวอาย ลมอ้อยอ้อยลม
กินบ่คุณลุง
เขาละเมิน
ไปให้จ๊อก
เงิน เขา เมียไอ้ปะน้องก็ซับเอา บ่คอยบ่ไปเอ้ยบ่ยิงบ่ไปหรอกคอยนึงเขา ยังไปส่งอาหารน้ำพัวกินเด้
ยัง
พัวโตหันน่ะ
ถามยัง
พัวโตทำยังไปส่งอาหารมัน
บัว ไปละ เอาย่านกว่า จริง เออ
เอ้ยบ่ไปหรอก เอ้ยบ่ไปเอ้ยนึ่งข้าวนึ่งแกงได้ดิ
แกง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  แกงปะยุหันมุดตี
เอ๊ะเนาะเงินจนหมดแล้ว
เท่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  โอปีอะยา
เด้อพี่น้อง
โทดุได้หมด เงินจนหมดบ่ได้ซื้อเบิกเก้าหลัก เก้า
น้องกินก่อนเด้อ
อันน่ะ
นั่นกิน
โอ้เงินเต็มแล้ว
เด้อพี่น้อง
เออ
สำหรับ อี พี เนาะ อี พีนี้
บัดเก่าหันบดติหึง
เบิ่งอ่า สาวติ๊กเนาะอ่าลูกแล้วก็สามีเนาะ
ปะไว้นี่ช่วงเจ้า
อ่า BaoSuk ขอจบคลิปเนาะขอบใจทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับ อี พี นี้ BaoSuk อ่า ขอจบก่อนนะพี่เนาะอย่าลืมติดตาม BaoSuk ใน อี พี ต่อไปเด้อสำหรับ อี พี นี้สบายดี